สวัสดีค่ะ ดิฉันอามิครูสอนจิตวิญญาณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะมาสอนเทคนิคง่ายๆนะคะ นั่งสมาธิภายใน1ชั่วโมงที่สามารถทำให้คุณเข้าฌานที่1จนถึงฌานที่4ได้ง่ายๆค่ะนะคะ วิธีการนั่งสมาธิเราอาจจะเคยได้ยินว่ามันยุ่งยากมากเลยนะคะ และทำยากและเรามักจะได้ยินความนะคะความเชื่อนะคะความเชื่อหรือถูกสอนมาว่าการทำสมาธิไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้เราเข้าฌานที่4ได้ค่ะนะคะวันนี้จะบอกเทคนิคง่ายๆเลยค่ะนะคะความเชื่อที่เราอาจจะเคยได้ยินมันถูก นะคะกรอกเข้ามาในสมองไม่ว่าเราจะเชื่อจาก นะคะสิ่งใดก็แล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละมันเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้เรานะคะทำสมาธิไม่สำเร็จและสิ่งที่สองค่ะเราทำสมาธิไม่สำเร็จอีกหนึ่งข้อเพราะเราคิดเยอะเกิน จริงๆแล้วสมาธิมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของจิตเราทำสมาธิคือเรากำลังศึกษาจิตและจิตมันก็คือธรรมชาตินะคะถ้าเราฝึกสมาธิแบบธรรมชาติสบายๆคุณใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงคุณก็เข้าฌานได้ และวิธีเข้าฌานที่ง่ายที่สุดคุณต้องทำมันให้กลมกลืนกับธรรมชาติค่ะนะคะธรรมะที่สอนกันทุกวันนี้คือสอนเรื่องจิต และจิตก็คืออะไรจิตก็คือภายในเราค่ะก็คือความคิดของเราค่ะนะคะมันรวมแล้วมันก็คือความคิดค่ะไม่ว่าเราจะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะบาลีมีชื่อเยอะแยะมากมายค่ะค่ะแต่จุดกำเนิดนะคะที่ทำให้เรานั่งสมาธิทำสมาธิไม่สำเร็จมันก็คือความคิดคือจิตเราค่ะ ให้เราเข้าใจค่ะเพราะส่วนใหญ่ค่ะเวลาเรานั่งสมาธิไม่สำเร็จค่ะเพราะเรามัวแต่คิดค่ะเรามัวแต่สงสัยค่ะและเรามัวแต่หาค่ะค้นหาอยู่นั่นแหละค่ะ การค้นหาของเราเนี่ยแหละนะคะมันจึงไม่เห็นจริงๆมันอยู่ใกล้นิดเดียว เราหยุดค้นหา เราหยุดนะคะเราหยุดถามค่ะถามถามถามคำถามที่เราถามอันนี้ใช่ไหมอันนี้ถูกไหมอันนี้นะคะคำถามต่างๆค่ะนะคะและเรามักจะสิ่งหนึ่งเลยค่ะอ่านแล้วมักจะชอบตีความค่ะ ครูสอนมาพระอาจารย์สอนมาตำราอะไรสอนมาเรามักจะตีความอยู่ตลอดเวลาการตีความนะคะหรือการที่เราไปอ่านอ่านและเราก็ จำและก็เถียงอยู่ในหัวเราค่ะไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะเราลองปล่อยดูแบบสบายๆค่ะวันนี้ปล่อยตำราทุกตำราค่ะไม่ว่าจะเรียนมาจากครูสถาบันไหนพระอาจารย์อะไรปล่อยสบายๆวันนี้ค่ะ คุณทำ1ชั่วโมงเนี่ยเผลอๆไม่ถึง1ชั่วโมงคุณปล่อยให้สบายที่สุดนะคะและคุณจะเข้าฌานได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปเข้าฌานเราต้องเข้าใจก่อนเนาะ ฌานมันเกิดจากอะไร ฌานมันเกิดจากการที่จิตเราหยุดคิดก่อนค่ะ พอเราหยุดคิดเกิดการนิ่งสงบ พอเกิดนิ่งสงบเกิดอะไร เกิดการรวมของจิตค่ะ จิตรวมไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนค่ะ พอจิตคุณรวมไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น การรวมนี่แหละมันเข้าสู่ฌานตั้งแต่ฌานที่หนึ่งมันจะฌานที่หนึ่งไปจนถึงฌานที่สี่มันจะพัฒนาไป และมันไปแบบไวมากค่ะ และวิธีฝึกง่ายๆเลยค่ะ จากเคล็ดลับของอาจารย์ค่ะนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็สอนอยู่ในคอร์สสมาธินะคะ สมาธิศาสตร์คือสมาธินะคะ ตามหลักกระบวนการวิทยาศาสตร์ บูรณาการนะคะของพุทธเรา คุณสามารถฝึกได้ค่ะง่ายๆเลยค่ะ และสิ่งนี้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอยู่ด้วย และทุกคนก็ใช้มันทุกวันค่ะ และเราอยู่กับมันทุกวันแต่เราไม่เคยเห็นมันเลยค่ะ เราสามารถฝึกง่ายๆค่ะ ก็คือฝึกลมค่ะ คุณลองหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ นะคะ ทำรอบแรกนะคะ ต่อเนื่องเลยไม่หยุดเลยค่ะ 5 ครั้งค่ะนะคะ ครั้งแรกคุณจะเริ่มเห็นแล้วหรือไม่ ลองสังเกตคุณเห็นไหมว่าอะไรหายไป ความคิดหายไปค่ะ คุณแค่หายใจอยู่กับลม ความคิดหายไปแล้วค่ะ นี่คือแบบง่ายค่ะ ความคิดหายแล้ว คุณทำแค่5ครั้ง คุณจะเห็นเลยว่าความคิดหาย และต่อมาคุณทำใหม่ หายใจเข้า สติปัจจุบันคุณค่ะ สติรู้คุณอยู่กับลมค่ะ สติรู้คุณอยู่กับลมค่ะ หายใจเข้า สติคุณไล่ตั้งแต่ลม เวลาคุณหายใจเข้าลมคุณดันตั้งแต่ท้องค่ะนะ ลมคุณดันตั้งแต่ไหน ท้องนะคะ ท้องหน้าอกค่ะ หรือจมูกก็แล้วแต่ค่ะนะคะ คุณเอาตัวรับรู้คือสติรู้คุณไล่นะคะ หายใจด้วยท้องเขม่าค่ะ เวลาคุณเขม่าเนี่ย ให้เขม่าสุดๆอยู่ที่ทวารของคุณค่ะ อยู่ที่ทวารของคุณค่ะ อยู่ที่นะคะ ตัวเขม่าอวัยวะสืบพันธุ์อวัยวะเพศของคุณค่ะ เขม่าตรงทวารของคุณค่ะ เขม่าปุ๊บทวารคุณมันจะหุบ คุณรู้สึกค่ะ และก็ไล่ความรู้สึกคุณค่ะ เอามือของคุณน่ะจับไปที่หน้าท้องน้อยคุณค่ะ ช่วงที่คุณเขม่ายาวๆ คุณเอามือเคลื่อนไปด้วยค่ะ และก็สูดลม ค้างไว้ และก็ปล่อยก็ลมก็ตามอีก ลมตาม ท้องป่อง ท้องป่องให้สุดๆค่ะ คุณทำแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่คือสาธิตคุณทำใหม่ค่ะ ค้างไว้และก็ปล่อยค่ะ เอาลมวิ่งตามมือคุณค่ะ นะคะ คุณเปิดมือแบบนี้ค่ะ นะคะ เอาลมวิ่งตามมือคุณนะคะ นะคะ เวลาลมขึ้นให้ลมวิ่งตามนะคะ ให้คุณใช้ลมมันขึ้นแบบเนี้ย คุณเอามือคุณเนี่ย แตะไปที่จักระที่1ค่ะนะคะ ทวารของคุณค่ะ แตะไปที่จักระที่1นะคะ คุณลูบตามเลยและลมวิ่งตาม และคุณก็ลงอีกค่ะ ยาวค่ะนะคะ ทำแบบนี้เขาเรียกว่าสมาธิแบบควอนตัม โดยช่วงที่คุณหายใจลึกค้างไว้ค่ะ คุณกำลังดันลมขึ้นไปกระตุ้นที่ต่อมไพเนียลค่ะ และคุณก็ทำอีกครั้ง ทำแบบเนี้ยโดยใช้มือก่อนค่ะ รอบที่2 5ครั้งใช้มือค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นะคะ หลังจากนั้นฝ่ามือคุณค่ะ นะคะ พอคุณผ่อนคลายด้วยลมแล้ว คุณเอาฝ่ามือของคุณค่ะ ตั้ง แบบนี้ค่ะ ถูฝ่ามือคุณไปแบบนี้ค่ะ เอาจิตคุณเนี่ยอยู่กับฝ่ามือค่ะ ค่ะ จิตคือตัวสติรู้คุณเนี่ย สติรู้คุณอยู่กับฝ่ามือค่ะ ถูไปแบบนี้ค่ะ สติรู้คุณอยู่กับฝ่ามือค่ะ และคุณก็นิ่งสงบ รับรู้อยู่ที่ฝ่ามือค่ะ นะคะ เอาตัวสติรู้คุณเนี่ยอยู่ที่ฝ่ามือค่ะ อยู่ที่ฝ่ามือและคุณวางไว้แบบนี้ค่ะ นิ่งสงบ1นาทีค่ะ หลับตาค่ะ รับรู้อยู่ที่ฝ่ามือค่ะ ตัวรู้สึกของคุณให้อยู่ที่ฝ่ามือ ลมคุณวิ่งไปที่จมูกคุณก็รู้ จิตคุณวิ่งไปที่จมูกก็ให้คุณรู้ และคุณเอาจิตของคุณค่ะ เคลื่อนลงมาวางไว้ที่ทรวงอก คุณเอานิ้วมือคุณนะคะ จี้ไปที่ทรวงอกนะคะ และมือนี้ค่ะ แตะไปที่ทรวงอกนะคะ คุณหลับตานะคะ สงบ1นาทีค่ะ สัมผัสรู้พลังงานที่ฝ่ามือและนิ้วของคุณค่ะ นิ้วคุณจี้ไปที่ทรวงอก คุณจะสัมผัสรู้การเต้นของชีพจร การเต้นของหัวใจ ความร้อน และคุณค่อยๆปล่อยนิ้วคุณค่ะ ฝ่ามือคุณยังรับรู้พลังงานอยู่ ค่อยๆวางที่ขาของคุณค่ะ และคุณก็รับรู้พลังงานนะคะ ที่ทรวงอกของคุณบริเวณนี้ค่ะ รับรู้พลังงานนะคะ เอามือจี้อีกครั้งค่ะ และปล่อยมือค่ะ สงบ รับรู้บริเวณที่คุณจี้ที่ทรวงอกค่ะ มือคุณให้วางแบบนี้นะคะ อยู่ที่ขาของคุณ และยังรับรู้พลังงานอยู่ รู้พลังงานที่ทรวงอก รู้พลังงานที่ฝ่ามือ สงบนิ่งไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง1นาที 3นาที 5นาที คุณฝึกแค่นี้นะคะ ช่วงที่คุณทำค่ะ อาการที่คุณจะเจอเลยคืออะไร จิตคุณจะรวมนิ่งค่ะ คุณจะเริ่มหยุดคิด นี่คือเข้าฌานแล้วค่ะ นะคะ ไปลองทำดูนะคะ และเมื่อคุณนั่งไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้น คุณนั่งไปเรื่อยๆนะคะ จะเกิดนะคะแสงนะคะ คุณจะเริ่มเห็นแสงนะคะ นะคะ และเวลาคุณนั่งไปเรื่อยๆ อาการปิติ อาการอิ่มเอิบ อาการความสุขข้างในมันจะเริ่มเกิดขึ้น ไปลองทำดูนะคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันสอนอยู่ในคอร์ส และวิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุด แต่วันนี้ทำคลิปสั้นๆให้นะคะ สิ่งหนึ่งเลยค่ะนะคะ จุดสำคัญคุณเริ่มรับรู้จาก ฝ่ามือก่อนนะคะ ฝ่ามือรับรู้พลังงาน และตามด้วยการรับรู้พลังงานที่ทรวงอก และคุณก็นิ่งสงบ ไม่ถึง1ชั่วโมงจิตคุณจะรวมอย่างไวเลยนะคะ และเกิดแสงค่ะนะคะ เกิดปิติสุขข้างในค่ะนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เอาไปลองใช้ดูค่ะ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเคล็ดลับนี้ต้องบอกก่อนเป็นแค่เพียงเทคนิคของดิฉันเท่านั้นนะคะ จุดสำคัญค่ะ คุณต้องมีความเชื่อด้วยในตัวคุณเองนะคะ และ ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าจิตคุณมันฟุ้งซ่าน เอาลมเข้ามาช่วยค่ะนะคะ ลมเข้ามาช่วยก็จะช่วยให้คุณรวมจิตได้นะคะ ฉะนั้นก่อนที่จะทำจะต้องใช้ลมเสมอค่ะ ช่วยให้เราผ่อนคลายนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับง่ายๆทุกท่านไปลองทำได้ค่ะ เพราะสิ่งที่ดิฉันเข้าฌานได้ไวที่สุดก็คือใช้เทคนิคนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ครูอามิ